ยิ้มหน้าบาน เปิดคำพูดพ่อใหญ่คิมโฮชุน พูดอะไรถึงทีมฮุนได หลังเอาชนะมาได้ เปิดสิ่งที่โค้ชทีมฮุนไดทำกับนักกีฬาหลังพ่ายแพ้ต่อ IBK สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีม IBK ซึ่งแข่งขันกันไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ทำเอาหลายๆคนนะคะ นั่งกันไม่ติดเลยทีเดียว โดยผลการแข่งขันค่ะก็เรียกได้ว่าสูสีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ฮุนไดค่ะพ่ายแพ้ไปนะคะ สองต่อสาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ สิบสามต่อสิบห้า และต้องบอกเลยนะคะว่าในเกมนี้ค่ะ วิกตอเรียนะคะ ฝั่ง IBK ค่ะทำไปได้ถึง สามสิบสอง คะแนน โมมาทำไปได้ ยี่สิบหก คะแนน จียุนทำไปได้ สิบแปด คะแนน ไฮโยจิน สิบห้า คะแนน ดาฮยอน เจ็ด คะแนน และวิภาวีศรีทอง หก คะแนน เกมนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเกมค่ะที่ต้องบอกเลยว่าทางทีม IBK ก็มาดีจริงๆ โดยเฉพาะตัวบุกของเขานะคะ นั่นก็คือวิกตอเรียที่ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตบคมกริบเลยจริงๆ รวมไปถึงแอดขอชื่นชมนะคะ มือเซตของทีม IBK ค่ะ นั่นก็คือซินถงนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางด้านโค้ชนะคะ คิมโฮชุนเอง เคยให้สัมภาษณ์นะคะ ในแง่ที่ไม่ดีเกี่ยวกับซินถงว่ามีการเซตบอลที่ช้า บอกให้ปรับอะไรก็ไม่ปรับ แต่ตอนนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่ายิ้มหน้าบานเลยทีเดียว เพราะสั่งให้ทำอะไรทำได้หมด แล้วก็มีการเซตนะคะที่เข้ามือเพื่อนๆ โดยเฉพาะบอลเร็วค่ะ ต้องบอกเลยว่าได้ผลทุกลูกจริงๆ และการที่ทีม IBK นะคะ เอาชนะทีมฮุนไดไปได้นั้น ทางด้านผู้ใหญ่คิมโฮชุนนะคะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าทีมฮุนไดเนี่ยเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ สามารถรับมือได้ยาก ถ้าหากว่าเทียบทีมฮุนไดนะคะ กับทีมพิงค์สไปเดอร์ ทางด้านคิมโฮชุนค่ะบอกว่าทีมฮุนไดค่ะ เป็นทีมที่รับมือได้ยากกว่า รวมไปถึงมีระบบทีมที่ดี แต่ในแมตช์ที่ผ่านมาเขาก็สามารถที่จะเอาชนะทีมฮุนไดได้ ซึ่งต้องรอดูกันไปนะคะว่าทางด้านคิมโฮชุนเนี่ยเลือกทีมฮุนไดนะคะ เหนือกว่าทีมพิงค์สไปเดอร์ รอดูกันต่อไปค่ะว่าทีมฮุนไดจะสามารถเอาชนะทีมพิงค์สไปเดอร์ได้หรือไม่ในวันอาทิตย์นี้นะคะ เรียกได้ว่าต้องเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดเผ็ดมันเลยจริงๆ เพราะว่าทางด้านพิงค์สไปเดอร์เองนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็ยังไม่ได้แพ้ใครเลย รวมไปถึงทีม IBK นะคะ ที่ตอนนี้ผลงานก็ชนะไปทั้งหมด ห้า นัดรวดเลยทีเดียว สำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวและอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ต้องบอกว่าแอดประทับใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับการพ่ายแพ้ของทีมฮุนไดในวันนี้ แต่สิ่งที่โค้ชนะคะ เฮดโค้ชทีมฮุนไดทำกับนักกีฬานั้น เรียกว่าเป็นการให้กำลังใจแม้ว่าทีมจะพ่ายแพ้ไปนะคะ โดยทางด้านโค้ชของทีมฮุนไดค่ะ ก็มีการตบไหล่นักกีฬานะคะ รวมถึงเข้าไปให้กำลังใจนักกีฬาอีกด้วย แม้ว่าจะพ่ายแพ้ให้กับ IBK ไป ซึ่งต้องบอกว่าเกมค่ะค่อนข้างที่จะกดดันเลยทีเดียว เพราะว่าสู้กันไปถึง ห้า เซต ซึ่งหลายๆคนนะคะก็เป็นห่วงทีมฮุนไดค่ะ เพราะว่าในนัดต่อไปจะพบกับพิงค์สไปเดอร์ มีเวลาพักเพียงแค่วันศุกร์และวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์นะคะก็จะมีการแข่งขันกับทีมพิงค์สไปเดอร์ แต่ขณะเดียวกันทางพิงค์สไปเดอร์มีโอกาสได้พักมากกว่า ซึ่งหลายๆคนนะคะก็เป็นห่วงทีมฮุนไดว่าพละกำลังจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอย่างนัดที่เจอ IBK นะคะก็แข่งกันถึง ห้า นัด แล้วถ้าไปเจอพิงค์สไปเดอร์ผลงานจะเป็นอย่างไร และต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ คะแนนค่ะก็ตามกันมาติดๆนะคะ เพราะว่าทีม IBK เนี่ยอยู่อันดับ สาม นะคะ มี สิบแปด คะแนน ทีมฮุนไดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน และทีมพิงค์สไปเดอร์มี ยี่สิบสาม คะแนน ก็ต้องมาวัดกันละค่ะว่าวันอาทิตย์นี้นะคะ ทีมฮุนไดเนี่ยจะเอาชนะทีมพิงค์สไปเดอร์ได้หรือไม่สำหรับการแพ้นะคะของทีมฮุนไดในนัดนี้นะคะ หลังจากที่แข่งมาแล้วทั้งหมด เก้า นัด ชนะนะคะทั้งหมด เจ็ด นัด แพ้ไปทั้งหมด สอง นัดตอนนี้นะคะ แพ้พิงค์สไปเดอร์และแพ้ทีม IBK แต่แอดเชื่อว่าการแข่งขันค่ะ มันอีกยาวนานเลยค่ะ ผลคะแนนนะคะก็จะมีการ run ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องรอดูผลงานกันนัดต่อนัด ผลงานเชื่อว่ามีขึ้นมีลงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทางทีมฮุนไดนะคะ ว่าทำเต็มที่แล้วจริงๆ และทั้งหมดค่ะ คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ